มาพี่น้องอาหารเช้า ตำแตง ไข่เจียวจ้า
สบายดี
มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้าเด้อ
กินข้าวจ้า เมฆเดซันเมฆกินอีกบ่เมฆกินรอบสองเอา
อิ่มนมแล้ว
อิ่มนมนะกินข้าวเนี่ยรอบเช้า
อืม
ตำแตงพี่น้อง ทอดไข่ อาหารกินแค่นี้ก่อนมื้อนี้ มื้อต่อไปค่อยว่ากันเนาะพี่น้อง มันใครลูกชายคนหรือต้องเศร้าเนี่ย เช้าหอย บ่เฮือนลังหนึ่งกับลังหนึ่ง เพลง ยังน้อยเพิ่นก็ร้องเพลงม่วนเด้อพี่น้อง เขาฟังอยู่เพิ่นร้องเพลงม่วน FC อยากพังบ่เนาะ
หาแนวแปลกๆเฮ็ดแล้วบัดนี้
เปิดตู้ให้นางน้อยร้องเพลงนะ ให้นางน้อยโชว์เสียง ว่องซื่อๆได้เนาะ
อืม
เสียงดีได้พี่น้องเอ้ย พอพังอยู่บ่ถึงขั้นว่า สำนักร้องดอก ครับ
อืม
ครับ
อืม
เป็น มาแต่ตลาดพี่น้องพุ่นกองทุนพุ่น ยังไม่เช้าพากินอันนี้ก่อน ข่อยไปตลาดข่อยเน้นซื้อหมดกับข้าวกับปลาเด้อ ขนมนมเนยทำ บ่ค่อยได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ อ้นเน้นกับข้าวกับปลา บางคนใน FC อาจจะเห็นว่าอ้นซื้อกับข้าว บ่ค่อยได้มีข้าวต้มขนมให้ลูกนะ
จะกินแต่หมักแตง อืม
อยากทำหมักแตงฮะ
จูบไปแน่
บอ
เพชรแตะ
เป็นไง หาน้ำแล้วหาน้ำแล้ว หาน้ำแล้ว
มาไหม
อยากตำแกง เอาเข้าปากเนาะพี่น้อง
เอาละ อะไรนะ ไปเด้อ
ฟังเพลงไปแล้วมึง กินข้าวมีความสุขนะ เปิดเพลงให้ฟัง
ก็ว่าเลยนะ
ไปย่านติดลิขสิทธิ์ละ
อ้าว เป็นไหมเอ่ย
เอาอีกบ้าง แซ่บตำแตงทอดไข่นะ เบิ้ลพี่น้องเอ้ยเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เอาอีกบ่ตำแตงหึ
อืม อะไรอ่ะ ยิ้มแต่อีกแล้ว เพชรดูมันนะคอยหักแซ่บคอยกิน มันเริ่มกินได้เลย อืม เป็นไง นั่นไง นะ ว้าย
แซ่บแม่ก็
เลย เริ่มกินได้เลยแต่เก่าบ่ชอบง่าย เพชรปันนี่
แกงทำไมให้มันบืดใส่
อืม
อยากหูรสชาตินะ
อืม
หมออยากหูรสชาติอันนี้แม่กินเป็นตาแซ่บแท้
ถือว่าง่ายกับเขาอยากกินแล้วคือบ่ค่อยกินนะมันก็จะขึ้นนะ
อืม
อืมลำพูจากเพชรนะอืม
ติดลิขสิทธิ์บ่ได้ กินอันเรือของลูกก่อนพี่น้อง
เค็มและไข่ดาวเลยเพิ่งกับบ่ยัน
จะได้
หมอผู้ลูกทอดมาใส่ซอสอันเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว หมอผู้แม่มันนำยอกอีกรอบสอง
บ่ฮู้บ่ฮู้
อันนั้นก็ให้ก็บ่มีคนอยู่เนาะ
อืม ไม่แต่ในห้อง
แล้วมันบอกออกมาถึงแดดถึงลมเลยเนาะ
ไม่ได้ออกมาเลย
อืม
มีแต่ไทเฮานะมีแต่อยู่แต่ในเรือนครัว หาแต่แนวกิน
เมื่อช่วงไอ้บิ๊ก มาขึ้นมาบ่มีคนอยู่แล้ว
อืม
จะได้เห็นแต่เจ้าโทรศัพท์ไป จะมีหัวเออแล้วอยู่ในเฮือนเนาะ
อืมอยู่ในเรือนเด้อ
เออ
เดี๋ยวออกมา อืม กินไปกินมาก็อิ่มได้พี่น้องเอ้ย เก็บไปกินอีก อิ่มแล้ว
ให้รู้มันหุงข้าวตอนแรกให้มันกินให้มันกินข้าว
อืมหุงข้าวไว้
มันมากินข้าวเช้าอืม
3 โมงจะหุงให้เพิ่น
มันกินข้าวเช้าดีกว่าข้าวเหนียว
คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าว่าสองคนเฮาสิหาหยังกินอีกตอนเที่ยง